สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาพบกันในช่วงรอบค่ำวันนี้นะครับวันศุกร์ที่ 24 พฤศจิกายน 2566 นะครับ ยังคงเกาะติดในส่วนของสถานการณ์ฝนในช่วงนี้นะครับ ในส่วนของภาคใต้ กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศแจ้งเตือนฉบับที่ 3 นะครับในส่วนของฝนตกหนักนะครับในส่วนของภาคอีสานและก็ภาคเหนือนะครับ ลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือมีกำลังแรงขึ้นนะเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เตรียมรับอากาศเย็นลงอีก 2-3 องศาเซลเซียสนะครับในส่วนโซนทางด้าน ภาคเหนือและก็ภาคอีสานนะครับส่วนภาคใต้ยังคงต้องเฝ้าระวังในส่วนของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะครับที่กำลังเคลื่อนตัวอยู่ทะเลจีนใต้ตอนล่างนี้แล้วก็มีแนวโน้มที่จะเคลื่อนตัวผ่านในส่วนของภาคใต้ตอนล่างของประเทศไทยนะครับ แล้วก็ประกอบกับลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมในส่วนของอ่าวไทยและก็ภาคใต้มีกำลังค่อนข้างแรงส่งผลทำให้ภาคใต้ในช่วงนี้เตรียมรับมือในส่วนของฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่นะครับซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศแจ้งเตือนฉบับที่ 3 ในช่วงค่ำคืนนี้นะครับก็เดี๋ยวไปดูนะครับท่านผู้ชมก็เป็นประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้นะครับและคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยตอนล่างนะครับ ทั้งนี้มีผลกระทบตั้งแต่วันนี้วันที่ 24 พฤศจิกายนถึงวันที่ 27 พฤศจิกายนนะครับก็ประกาศเป็นฉบับที่ 3 นะครับ ในช่วงวันที่ 24 ถึง 27 พฤศจิกายน 66 นะครับหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่ปกคลุมทะเลจีนใต้ตอนล่างมีกำลังแรงนะครับมีแนวโน้มที่จะเคลื่อนที่ผ่านอ่าวไทยและภาคใต้ตอนล่าง ลงสู่ทะเลอันดามัน ประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ จะมีกำลังแรงขึ้นนะครับลักษณะเช่นนี้ส่งผลทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสมนะครับซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มนะครับ ทั้งนี้จังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งมีดังนี้นะครับ วันนี้วันที่ 24 พฤศจิกายนนะครับภาคใต้นะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสตรังและสตูลนะครับ วันนี้นะครับ แล้วก็พรุ่งนี้ 25 พฤศจิกายนนะครับประกอบไปด้วย1นะครับสุราษฎร์ธานี2นครศรีธรรมราช3พัทลุง4สงขลา5ปัตตานี6ยะลา7นราธิวาส8กระบี่9ตรังและก็10สตูลนะครับทั้งหมด10จังหวัดในวันที่25นะครับ วันที่26 27พฤศจิกายนนะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสพังงากระบี่ตรังและสตูลนะครับที่ต้องเฝ้าระวังในส่วนของฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับ แล้วก็สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นโดยอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรส่วนอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรนะครับบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองส่วนเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยตอนล่างควรงดออกจากฝั่งในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับรวมทั้งระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่ซัดเข้าหาฝั่งไว้ด้วยนะครับ ก็ประกาศวันนี้นะครับเวลา 5 โมงเย็น 17 นาฬิกานะครับก็ภาพรวมนะครับภาคใต้เฝ้าระวังนะครับตั้งแต่ 10 จังหวัดนับสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสตรังและสตูลนะครับ ที่ต้องเฝ้าระวังต่อเนื่องเนื่องจากอิทธิพลของ ความหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับที่จะเคลื่อนตัวผ่านแล้วก็มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือมีกำลังแรงขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าเช็คในส่วนของพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักในช่วงคืนนี้นะครับคืนนี้ถึงเช้าพรุ่งนี้ที่ต้องเฝ้าระวังนะครับในส่วนของภาคใต้ ประกอบไปด้วยสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชตรัง พัทลุงสตูลสงขลาปัตตานียะลานะครับที่ต้องเฝ้าระวังในส่วนของฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับพื้นที่เสี่ยงสีเหลืองนะครับ สีแดงนะครับจังหวัดนราธิวาสวันนี้เฝ้าระวังในส่วนของฝนตกหนักนะครับ ในส่วนของภาคใต้ ต้องเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็เมื่อมาเช็คในส่วนของเรดาร์อากาศในช่วงค่ำคืนนี้นะท่านผู้ชมมาดูช่วงค่ำคืนนี้ ในส่วนของทางด้านโซนภาคใต้นะครับเฝ้าระวังในส่วนของฝนตกหนักนะครับณช่วงนี้ฝนถล่มหนักอยู่โซนนี้นะครับแถวสุราษฎร์ธานีนะครับเคียนซาสุราษฎร์ธานีอำเภอพระแสงสุราษฎร์ธานีนะครับอำเภอชัยบุรีสุราษฎร์ธานีอำเภอถ้ำพนารานครศรีธรรมราชอำเภออ่าวลึกกระบี่นะครับ อำเภอเมืองกระบี่อำเภอเขาพนมกระบี่อำเภอเหนือคลองกระบี่นะครับอำเภอลำทับกระบี่อำเภอคลองท่อมกระบี่อำเภอวังวิเศษตรังนะครับอำเภอห้วยยอดตรังอำเภอเมืองตรังนะครับ อำเภอทุ่งว่าสตูลอำเภอควนกาหลงสตูลนะครับมะนังสตูลอำเภอละงูสตูลนะครับ อำเภอท่าแพสตูลอำเภอควนกาหลงสตูลอำเภอควนโดนอำเภอเมืองสตูลนะครับ อำเภอรัตนภูมิสงขลาอำเภอหาดใหญ่สงขลานะครับ อำเภอ ควนเนียงสงขลาอำเภอหาดใหญ่สงขลาอำเภอเมืองสงขลานะครับอำเภอจะนะสงขลาและก็โซนทางด้านยะลานะครับ ยะหายะลา อำเภอบันนังสตายะลานะครับอำเภอทานโตยะลา อำเภอเบตงยะลาอำเภอนราธิวาสอำเภอจะแนะนราธิวาสนะครับอำเภอเมืองนราธิวาสแล้วก็ในโซนปัตตานีนะครับก็3จังหวัดนี้เตรียมรับมือในส่วนของฝนถล่มหนักนะครับน่าจะเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆในช่วง คืนนี้ถึงพรุ่งนี้นะครับ 2-3 วันนี้เตรียมรับมือนะครับ ไปดูในโซนตอนบนนะครับนี่นะครับมีกลุ่มฝนอยู่ที่สวีชุมพรนะครับอำเภอทุ่งตะโกชุมพรอำเภอหลังสวนชุมพรนะครับอำเภอพะโต๊ะชุมพร อำเภอละแมชุมพร อำเภอท่าชนะสุราษฎร์ธานีอำเภอกะเปอระนองนะครับอำเภอสุขสำราญระนอง อำเภอคุระบุรีพังงา อำเภอตะกั่วป่าพังงานะครับอำเภอกระโปงพังงาอำเภอเมืองพังงาอำเภอทับปุดพังงานะครับอำเภอพนมสุราษฎร์ธานีอำเภอคีรีรัตน์นิคมสุราษฎร์ธานีอำเภอเคียนซาสุราษฎร์ธานีอำเภอพระแสงสุราษฎร์ธานีนะครับก็มีฝนตกหนักต่อเนื่องในโซนภาคใต้นะครับเฝ้าระวังในส่วนของฝนตกหนักในช่วงนี้นะครับซึ่งถ้าดูจากทิศทางของกลุ่มฝนนะครับ ถ้าดูจากในส่วนของทิศทางของกลุ่มฝนนะครับจากอ่าวไทยเคลื่อนตัวเข้ามาก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะในช่วงพรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์นี้นะครับเนื่องจากว่าหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงเคลื่อนตัวผ่านนะครับเฝ้าระวังในส่วนของภาคใต้นะครับ แล้วก็ถ้าดูในส่วนของเรดาร์ภูเก็ตนะครับนี่นะครับก็จะเห็นกลุ่มฝนเป็นจำนวนมากที่กำลัง เคลื่อนตัวเข้ามานะครับในโซนภาคใต้ต้องเฝ้าระวังนะครับก็ถือว่าเป็นหน้ามรสุมภาคใต้ที่ต้องเฝ้าระวังในส่วนของน้ำท่วมนะครับที่เกิดจากฝนตกหนักและก็ฝนตกสะสมเป็นเวลานานนะครับโดยเฉพาะตั้งแต่ทางด้านภาคใต้โซนด้านล่างลงมานะครับที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษในช่วงนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นไปตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์นะครับในช่วงนี้ แล้วก็ทางตอนบนของภาคช่วงนี้ก็จะมีอากาศเย็นลงอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เป็นความแปรปรวนของอากาศนะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของการคาดการณ์ในส่วนของอากาศในช่วงค่ำคืนนี้นะครับท่านผู้ชมมาดูแนวโน้มอากาศค่ำคืนนี้ระหว่าง 18 นาฬิกาวันนี้ถึง 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับ ในส่วนของ ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงนะครับรวมถึงให้ระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจเกิดขึ้นเนื่องจากอากาศแห้งและระวังการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกไว้ด้วยนะครับส่วนประชาชนบริเวณภาคใต้ตอนล่างระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนตก ที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มนะครับชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองส่วนเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยตอนบนตอนล่างควรงดออกจากฝั่งในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับ รวมทั้งระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่ซัดเข้าหาฝั่งไว้ด้วยนะครับ ภาคเหนืออากาศเย็นในตอนเช้าโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งส่วนมากทางตอนบนของภาคนะครับ อุณหภูมินะครับต่ำสุด 17-20 องศาเซลเซียสสูงสุดถึง 30-34 องศาเซลเซียสนะครับยอดดอยต่ำสุด 9-16 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงนะครับอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด 17-21 องศาเซลเซียสนะครับสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียส ภาคกลางอากาศเย็นในตอนเช้านะครับอุณหภูมิต่ำสุด 21-23 องศาเซลเซียสสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียสนะครับยอดภูต่ำสุด 11-16 องศาเซลเซียสนะครับ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีเมฆบางส่วนนะครับอุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียสสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียสนะครับ ภาคตะวันออกนะครับอากาศเย็นในตอนเช้ามีฝนเล็กน้อยบางแห่งนะครับอุณหภูมิต่ำสุด 21-24 องศาเซลเซียสนะครับสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่นะครับโดยมีฝนตกหนักบางแห่ง เน้นจังหวัดตรังและสตูลนะครับอุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียสนะครับสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่นะครับโดยมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งเน้นสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสนะครับในส่วนของภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับอุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียสนะครับสูงสุด 29-34 องศาเซลเซียส ในส่วนของคลื่นนะครับชุมพรขึ้นไปคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณนี้มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับสุราษฎร์ธานีลงมาคลื่นสูง 2-3 เมตรนะครับบริเวณนี้มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรนะครับนี่คือภาพรวมในส่วนของฝนในช่วงหัวค่ำนี้นะครับคืนนี้พรุ่งนี้เตรียมรับมือในส่วนของภาคใต้แล้วก็ทางด้านตอนบนของภาคก็ตอนบนของประเทศก็ อากาศอุณหภูมิก็จะลดลงนะครับในช่วงนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของอุณหภูมิลดลงอีกระลอกหนึ่งนะครับไปดูแนวโน้มฝนนะครับในช่วงค่ำคืนนี้นะครับ ถ้าเป็นช่วงประมาณนี้นะครับ ในช่วงหัวค่ำนี้ก็เฝ้าระวังในส่วนของโซนทางด้านนี้นะครับที่กำลังตกหนักอยู่ในช่วงนี้ ในช่วงนี้นะครับช่วงหัวค่ำนี้โซนแถวนครศรีธรรมราชนี่นะครับต้องเฝ้าระวังนครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีโซนนี้นะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องในโซนตอนบนของประเทศก็เฝ้าระวังในส่วนของอากาศหนาวนะครับในช่วงนี้นะครับก็ลมตะวันออกเฉียงเหนือที่เอาความเย็นนะพัดเอาความหนาวเย็นมาจากในส่วนของตอนบนของประเทศนะครับ ก็จะมีกำลังแรงขึ้นในขณะเดียวกันก็เฝ้าระวังในส่วนของลมกระโชกแรงนะครับ ลมมีกำลังแรงในช่วงนี้เนื่องจาก นี่นะครับจะเห็นนะครับว่ามรสุมตะวันออกเฉียงนี้ที่พัดลงมามีกำลังแรงขึ้นพรุ่งนี้น่าจะมีลมแรงมากขึ้นนะครับส่งผลทำให้ทางด้านตอนบนของประเทศเนี่ยมีอากาศมีอุณหภูมิลดลงนะครับแล้วก็อากาศจะเริ่มหนาวมากขึ้นนะครับ นี่คือในส่วนของโมเดลในช่วงวันนี้นะครับส่วนภาคใต้ก็นี่นะครับหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังจะเคลื่อนตัวผ่านในส่วนของภาคใต้ซึ่งก็ส่งผลกระทบทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักถึงหนักมากหลายแห่งในช่วงนี้นะครับ เป็นข้อมูลอัปเดตในช่วงค่ำคืนนี้นะครับขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ